あの日の私が見てたらなんて思うかな。今は後悔してないかな、それとも。
โอเช7โหลสวัสดีสวีดัตเพื่อนๆที่ไปซื้อปลาหมึกนอกโลกทุกคนทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมอีกแล้ว คนดีไม่มีตังนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมอนิเมะ7บาปกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครตัวใหม่นะครับ เป็นตัวละครที่เข้ามาได้นานแล้วล่ะครับ แต่ว่าเป็นตัวละครยอดนิยมเลยก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้มีชื่อว่าเอสคานอร์นะครับ ใครไม่รู้จักเนี่ยก็คือว่าจบเลยนะครับ เป็นตัวหลักในอนิเมะหรือว่าเกมเรื่องนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวละครกันเลยนะครับ ตัวละครตัวนี้นะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับว่าโหดมากๆนะครับ และผมก็สุ่มได้ตั้งแต่ นานแล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ทำคลิปนะครับ ตอนนั้นก็มีติดภารกิจนะครับ ติดงานอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวละครกันเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นป๋าเขียวนะครับ นี่ ผมปลดล็อกขวานแล้วนะครับ เป็นขวานสีทองนะครับ ปกติมันจะเป็น ขวานสีดำนะครับ ขวานสีดำเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ นี่นะครับ จะเป็นขวานแบบนี้นะครับ ขวานสีดำแบบนี้เลยนะครับ แต่ อันนี้ขวานระดับ UR นะครับ มันจะให้เราทำ quest นะครับ แล้วก็สะสม แต้มสุริยันนะครับ เพื่อปลดล็อกขวานนะครับ ตัวนี้นะ ขวานสีทองนะครับ อย่างนี้เลย เดี๋ยวเข้าไปดูชุดนะครับ ชุดก็ระดับ SSR นะครับ ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ ตอนที่ ยังไม่พัฒนานะครับ ตัวละครยังไม่พัฒนาเนาะ ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill ulti หรือว่าอะไรต่างๆของตัวละครกันเลยนะครับ ธาตุนะครับ เป็นธาตุเขียวนะครับ หรือว่าพลังชีวิตนั่นเองนะครับ เผ่าพันธุ์มนุษย์นะครับ ระดับพลังต่อสู้นะครับ 21,976 นะครับ พลังโจมตีนะครับ 4,805 นะครับ พลังป้องกัน 3,134 นะครับ พลังชีวิต 59,397 skill ต่างๆนะครับ skill ที่ 1 มีชื่อว่าบรรจงฟาดนะครับ สร้าง damage 240% ของพลังโจมตี 2 ดาว สร้าง damage 300% ของพลังโจมตีแก่ศัตรู 1 ราย และเพิ่มเกรดท่าไม้ตาย 1 จุดนะครับ 3 ดาวนะครับ สร้าง damage 500% ของพลังโจมตีแก่ศัตรู 1 ราย และเพิ่มเกรดท่าไม้ตาย 2 จุด skill ที่2นะครับ สร้าง damage 180% ของพลังโจมตีแก่ศัตรู1ราย และมอบเอฟเฟกต์เผาไหม้เป็นเวลา3 turn เผาไหม้ปริมาณ damage ที่เป้าหมายได้รับบวก 10% ทับซ้อนกันได้ 2 ดาวนะครับ ถอนเอฟเฟกต์ buff นะครับของศัตรู1ราย สร้าง damage 180% ของพลังโจมตี และมอบเอฟเฟกต์เผาไหม้เป็นเวลา3 turn เผาไหม้เหมือนกันนะครับ 3 ดาวนะครับ ถอนเอฟเฟกต์ buff ของศัตรู1ราย สร้าง damage 300% ของพลังโจมตี และมอบเอฟเฟกต์เผาไหม้2 อันเป็นเวลา4 turn เผาไหม้เหมือนกันนะครับ skill ulti นะครับ มีชื่อว่า ลงทัณฑ์ สร้าง damage 840% ของพลังโจมตีแก่ศัตรู1ราย skill ประสานนะครับ มีชื่อว่าสุภาพบุรุษผู้สูงศักดิ์สร้าง damage 960% ของพลังโจมตีแก่ศัตรู1รายนะครับ เอกลักษณ์ของตัวละครนะครับ ผู้ยืนบนจุดสูงสุดนะครับ หากเกรดท่าไม้ตายของอัศวินเต็มจะถอน buff และ debuff ของอัศวิน และคุ้มกันทั้ง buff และ debuff เรียกว่าถ้าโดนแบบแช่แข็งอะไรแบบนี้ก็ไม่มีผลนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ หรือว่าโดน buff โดนอะไรแบบนี้ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรป่าได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดู การปลุกพลังนะครับ ปลุกพลังต่างๆนะครับ มีถึงเลเวล6นะครับ สูงสุด เลเวล1ก็อยู่ที่สร้าง damage 840% ของพลังโจมตีแก่ศัตรู1รายนะครับ ตัวนี้มัน จะอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราสุ่ม ตัวนี้ได้นะครับ เมื่อเราสุ่มได้ตัวละครเราก็จะได้เหรียญมาเพื่ออัปเกรดท่าไม้ตายของตัวละครนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ ไอเทมนะครับ อันนี้ก็คือไอเทมที่ผมใส่นะครับ ก็จะเป็นไอเทม พลังโจมตีนะครับ เป็นไอเทมจู่โจมนะครับ ก็จะเป็นไอเทมจู่โจมกำไลนะครับ พลังโจมตี 686% นะครับ 686 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมยังอัพอะไรไม่เต็มหรอกครับ ก็ อัพไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ตามแรงนะครับ ตามมีตามเกิดนะครับ ผมก็อัพไปประมาณนี้แหละครับ สำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ แล้วก็ skill อะไรต่างๆนะครับ ก็จะประมาณนี้ ตอนแรกนะครับ ใหม่ๆเลยตัวละครก็อยู่ในระดับ SSR นะครับ แล้วก็ผมทำการอัพเป็นเลเวล 60 นะครับ ตอนนี้ก็จะทำการอัพขึ้นอีกเลเวลหนึ่งนะครับ คือเลเวล 65 นั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้ก็ต้องรอกันยาวๆไปก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ฟาร์มอะไรเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู skill ต่างๆ ในรูปแบบอนิเมะกันเลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในตัวเกมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง skill ที่ 1 กันเลยนะครับ จะเป็นการ ฟันขวานลงอย่างนี้นะครับ skill ที่ 1 นะครับ โอ้โหบอกเลยว่าโคตรแรงนะครับ ดินกระจายเลยนะครับ2 ดาวนะครับ จะฟันลงประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเพิ่มเกรดท่าไม้ตายให้ตัวเองด้วยนะครับ 3 ดาวนะครับ โป้ง อย่างนี้เลย แล้วก็ skill ที่2นะครับ เป็น skill ปล่อยเพลิงนะครับ ลูกบอลเพลิงยักษ์นะครับ อย่างนี้เลย คล้ายๆกับ นารูโตะนะครับ นารูโตะเฮ้ยไม่ใช่นารูโตะหรือว่าไอ โมกุลนะครับ คล้ายๆโมกุล คนละเรื่องกันแล้วนะครับ ไม่ อย่างนี้เลยนะครับ 2 ดาวนะครับ 3 ดาวก็ skill ที่2นะครับ ก็จะเป็นการปล่อยลูกบอลเพลิงไปอย่างนี้นะครับ นี่บอกเลยว่า ทั้งแรงนะครับ ทั้งเผาไหม้ 2 ดาวนะครับ โป้ง บอกเลยว่าสุดยอดนะครับ เป็นเหมือนท่าไม้ตายของป่าเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับท่าปล่อยลูกบอลเพลิงเนี่ย ผมเห็นในอนิเมะนะครับ ที่มันปล่อยใส่เอสคานอร์นะครับ เอสคานอร์นี่เกือบเอาตัวไม่รอดนะครับ มาดู ulti นะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นเที่ยงตรงนะครับ แล้วก็ทำให้ ป๋าเขาเนี่ยมีพลังแบบเต็มที่นะครับ เหมือนศัตรูเนี่ยตัวเล็กลงไปเลยนะครับ โคตรแรง อีกรอบหนึ่งครับ อีกรอบหนึ่ง ยังไม่สะใจนะครับ นี่เพิ่มพลังนะครับ โอ้โห กล้ามใหญ่ขึ้นนะครับ รอยสักสิงโตนะครับ โอ้โห ดูดิครับ ศัตรู <laughs> ตัวเล็กเลย นี่ เป็นไงล่ะ โอ้โห สุดยอด skill ประสานนะครับ skill ประสานก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีการห้ามสาวไว้นะครับ เดี๋ยวโชว์เอง เดี๋ยวป๋าโชว์เองนะครับ เรียบร้อยนะครับ โลกจะแตกไหมเนี่ย เมอร์ลินนะครับ ใช้โล่นะครับ ทำให้พลังเล็กลง ไม่มีต่อยด้วย <laughs> เป็นไงล่ะ ต่อยในสกิดนะครับ เอามาดูอีกรอบนะครับ อย่างรอ อย่างรอ ผมว่าถ้าศัตรูโดน skill นี้ไปนะครับ ไม่น่าจะรอดนะครับ บอกไว้เลยว่าแรงสุดยอด โหดมากนะครับ ulti นี้นะครับ โอเคนะครับ ulti หรือว่า skill อะไรต่างๆของตัวละครก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะมา ทำคลิปนะครับ ให้น้องๆหรือว่าเพื่อนๆนะครับ ได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม